ดู <laughs> บ่นตลอดทาง คือบ่นนะไม่ใช่แบบบ่นจริงจังนะทุกคน บ่นแหย่ให้บีแบบโมโหอ่ะเออ พี่ติ๊กอะเป็นคนกวนมากเลยนะบีจะบอกให้ <laughs> เหมือนรู้เรื่องมิตา
Kuuntelin vaan, mitä puhut.
<laughs> ฉันฟังว่าเธอพูดอะไรวะ
Kuulosti ihan naputukselle.
<laughs> โอ้ดูข้างหน้า โอ้โห ทุกคนบีอยากให้ดูมอสดู ดูค่ะ ทำไมมันสวยขนาดนี้ล่ะ โอ้โห ปกติที่จะเดินไปเหยียบแล้วเนี่ย แต่นี่คือสวยจัดอะคือแบบไม่กล้าไปเหยียบเลยอะเสียดาย สวยมากเลย นี่ไงโอ้โห สวยมาก ดอกนี้ก่อนเลยดูค่ะ สวยจริงๆ อื้อหือ มันจะมีเห่าป่ามาไหม โอ้โหงามมากเลย ดอกเล็ก ดู สวยมากโอ้กำลังออกอีกเพียบเลยดูค่ะ นู่นนู่นโอ้โห งามมาก อื้อหือนู่นทุกคนเห็นไหม บีไม่เห็นกล้องนะ ขออภัยทีนะคะ อยู่ใต้ต้นไม้ Oops.
ตัดขาค่ะ โอ้โห สวยมาก โอ้ ตรงนี้เหมือนจะเป็นรอยพี่ติ๊กเดิน โอ้โห งาม นี่อีก 2 อาทิตย์มานี่คือแบบว่าเต็มป่าเลยเนี่ย ดอกเล็กกำลังออกเพียบเลย นี่ข้างหน้านี่ อันนี้รุ่นดอกบาน ดูค่ะ เอา มาอีกแล้ว ไม่มีเห็ดเลยว่ะ โอ้ สวยมากเลย แดด คนนึงก็เก็บเก็บ คนนึงก็บอกไม่มี <laughs> เชื่อใครอะ อุ้ย เละ โอ้โห โอ้ขาเห็ด งามมาก โอ้โห ดู3 เมตรเลยจ้ะ อีกฝั่งหนึ่งบียังไม่ได้ตัดนะทุกคนบีจะเอาไปตัดที่บ้านนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเย็นเนี้ยจะมี วอลเลย์บอลบีจะไปตัดแล้วก็นั่งดูไปด้วย ดู พี่ติ๊กบอกฉันเดินไปรอบ โอ้โห ดูดอกนี้ค่ะ เดี๋ยวดูกลุ่มนี้นะ ดูพี่ติ๊กบอกฉันเดินไปรอบแล้วมันไม่มี เนี่ย อุ้ยหวังว่ากล้องจะโฟกัสนะทุกคน นี่ มันหลบ โอ้โหดูขาเห็ดนะ โอ้โห ดูมันพยายามที่จะขึ้นทุกคนเด้อ ดู โคตรขาเห็ดดำ บีคิดว่าบีเจอเห็ดผึ้งหวานนะนั่นน่ะ เห็ดผึ้งหวาน โอ้โห มันได้ไหมล่ะ โอ้โห อุ๊ย เดี๋ยวดูกันนะ เดี๋ยวดูกันนะทุกคนมันได้ไหม อุ้ยได้ขา อุ้ยหนอนนะนี่ หนอนหนอนหนอน เดี๋ยวบีค่อยจะไปซ่อมนะทุกคน ไป เดี๋ยวไปซ่อม เนี่ยดู โอ้โห อย่างงาม งามมากดู บีก็เดินตรงดิ่งที่เคยเก็บทุกปีอะตรงมาตรงนี้ เนี่ยมันก็มี เนี่ย อุ้ย อุ้ย เนี่ยมันจะไม่มีได้ไง โอ้โห แต่คือถ้าเรามองไม่ดีอะทุกคนมันก็ไม่เห็นนะ เพราะว่ามันสีเดียวกันกับใบไม้อะ นี่ไง ดูกลุ่มข้างหน้า โอ้โห อะไรล่ะ โอ้โห มันยังเล็กอยู่ เอาเลือกเอานี่ เยอะมาก โอ้ ดู ขาแน่นนะเนี่ย เนี่ยมือจับไปก็มองไปข้างหน้า ก็จะเห็นแบบขาสีเหลืองอะทุกคน เราก็จะตรงดิ่งเข้าไปเก็บ ไปพอแล้วตรงเนี้ย ดูกลุ่มนี้ทุกคน โอ้โห อย่างงาม ดูขา จับแน่นๆแล้วก็ดึง มันเปราะ เปราะมาก โอ้โห ข้างหน้า โอ้ เห็ด ดูค่ะ ข้างในมอสก็อีกเพียบ ดูค่ะกลุ่มนี้ โอ้โห งามเกินไปนะเนี่ย ดู โอ้ ดู โอ้โห ขาเห็ดยาวมาก อุ้ย หนุนขวามือ โอ้ โอ้ มีแต่ขายาวๆตรงเนี้ย ตรงมอส ตรงมอส ล้วงลงไปลึกๆแล้วก็ดึง คน โอ้โห นี่แหละดอกหยิก ดอกหยิก รุ่นที่พี่ชอบเด้อ ซ้าย นี่เห็นไหม เนี่ยสีมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหม มันก็จะมองยากหน่อย แต่คือถ้าเราเคยเก็บอะ เราก็จะมองหาแบบขาเหลืองอะทุกคน ขาเหลือง เนี่ยค่ะดู เนี่ยแบบเนี้ยพี่ชอบเก็บ เนี่ยฟินมากเลยนะ โอ้โหเนี่ย เป็นช่อเลย เป็นช่อยังกับดอกไม้อะ เดี๋ยวนะ มองไม่เห็นหรอกทุกคนตรงนี้เดี๋ยว โอ้โห ดอก โอ้ยสวยสวยสวย โอ้ดูกลุ่มนี้ ทุกคนงามมาก ดูกำลังออก เห็นไหมเล็กๆอะ่ะ ดูค่ะ
โอเคทุกคน วันนี้บีก็ได้ประมาณนี้แหละ อันนี้คือฝั่งที่ตัดแล้วนะคะ อยู่ข้างล่างนู่นอีก แล้วก็อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปนั่งตัด <laughs> ดูวอลเลย์บอลอย่างที่บอกไปนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บีกลับแล้วนะ ดูแลสุขภาพนะคะทุกคน บ๊ายบาย น่ากิน